เป็นคนโสดไม่มีลูกไม่มีหลาน วางแผนเงินกบขอย่างไร และบำเหน็จตกทอดวางแผนอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กรณีนี้นะครับเป็นของเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าเป็นคนโสดไม่มีลูกไม่มีหลานนะครับ ตอนเกษียณควรจัดการเงินกบขอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องเข้าใจว่าเมื่อเราเกษียณมาแล้วเนี่ยเราจะมีเงินอยู่ 2 ก้อนนะครับ ก็คือเงิน บำนาญนะครับ อีกอันนึงก็คือกบขนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องวางแผนว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราได้บำนาญเดือนละ 30,000 นะครับ แล้วเงินกบขสัก2 ล้านนะครับ แล้วก็มาวางแผนว่า ปัจจุบันนะครับเขาวิจัยเขาเก็บสถิตินะครับ ก็คือผู้ชายเนี่ยจะตุยที่ 77 นะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ 83 ดังนั้นเราอาจจะเผื่อไว้ว่าถ้าเราอยู่ถึง 90 นะครับ หรือผู้ชายเอาสัก 80 ว่าเงินกบขถ้าเรามาเฉลี่ยถอนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่มันถึงจะหมดนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเฉลี่ยออกมาแล้วได้เดือนละ 5,000 6,000 นะครับ เราก็สามารถเอามาใช้เพิ่มได้ หรือ เราอาจจะออมต่อนะครับ แล้วก็แบ่งไปเที่ยวนะครับ หรือ เราจะพูดว่ายังไงครับ <laughs> คือจะบอกว่าเงินตรงเนี้ยมันอยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ บางคนก็ชอบทำบุญชอบท่องเที่ยว ท่านก็วางแผนไว้เลยว่าท่านจะใช้ให้หมดในช่วง 10 ปีแรกให้หมดไปเลยนะครับ ที่เหลือก็ไปใช้เหลือแต่บำนาญอย่างเดียว หรือจะทยอยใช้ไปเรื่อยๆจนถึงอายุ 80-90 ก็ลองดูนะครับ ตรงเนี้ยผมเองก็ไม่สามารถที่จะตอบให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่ อยากจะรู้ว่าเฮ้ย อย่าลืมนะครับว่าตอนอายุที่เราเกษียณตอน 60 นะครับ 60 พอผ่านไปจนถึง 80 บางทีค่าเงินมันอาจจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเงิน 30,000 ตอน 60 กับ 30,000 ตอน 80 อาจจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเราอาจจะมาวางแผนว่าเฮ้ย ในตอน 60 นะอาจจะถอนน้อยหน่อยนะครับ ก้อนเล็กๆ แต่พออายุ 80 อาจจะถอนก้อนใหญ่หน่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครสนใจเกี่ยวกับ การวางแผนเกษียณนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องบำเหน็จ วันหลังเกี่ยวกับการเกษียณนะครับ ก็ยังมีคอร์สออนไลน์ตรงนี้นะครับใน Skill Lane นะครับ ราคา 490 บาทนะครับ สนใจก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ ไว้ฝากไว้เป็นพิจารณานะครับ เอาละทีนี้มาประเด็นถัดมานะครับ ก็คือเรื่องบำเหน็จตกทอดนะครับ บำเหน็จตกทอดเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยแสดงว่าจะเป็นการ เลือกรับบำนาญนะครับ เรื่องรับบำนาญ เมื่อเลือกรับบำนาญเนี่ย เราก็จะอยู่ไปตลอดนะครับ จนกว่าจะตายนะครับ วันที่เราเสียชีวิตนั้น เราจะได้บำเหน็จตกทอดก็คือบำนาญคูณด้วย 30 นะครับ คูณด้วย 30 ดังนั้นกรณีนี้เนี่ย สมมุติว่าน่าจะได้บำนาญประมาณ 30,000 ละกันนะครับ 30,000 ถ้าได้ 30,000 บำเหน็จตกทอดนะครับก็เป็นเงิน 900,000 บาทนะครับ เงิน 900,000 บาทซึ่งบำเหน็จตกทอดเนี่ยเราจะมีเงินส่วนหนึ่งที่เราสามารถถอนออกมาได้ก็คือบำเหน็จดำรงชีพนะครับดำรงชีพถอนได้15เท่าของบำนาญนะครับ แต่ไม่เกิน 500,000 บาท ดังนั้นนะครับ15เท่านะครับก็คูณด้วย30นะครับก็เป็นเงิน 500,000ใช่ไหม 450,000นะครับเป็นเงิน 450,000ใช่ไหม ใช่แหละ 450,000 กรณีนี้เนี่ยถ้าบำนาญ 30,000 นะครับจะได้บำเหน็จดำรงชีพ15 เท่า 450,000 นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าได้บำนาญ 40,000 ละกันจะได้เข้าใจง่ายนะครับบำนาญ 40,000 เนี่ยบำเหน็จดำรงชีพ15 เท่านะครับคูณ15ก็เป็นเงิน 600,000 บาท ซึ่ง 600,000 บาทเนี่ยเขาจะจ่ายได้ ไม่เกินนะครับ500,000นะครับจ่ายได้ไม่เกิน 500,000 บาท นะครับโดยจ่ายวันเกษียณนะครับสมมุติว่า60เนี่ยจ่ายก่อนนะครับ 200,000 บาท แล้วก็65นะครับได้อีก 200,000 บาทนะครับ แล้วก็อายุ70นะครับได้อีก 100,000 บาทนะครับ ก็จะได้เท่านี้นะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดกรณีรับบำนาญ 40,000 นะครับจะได้บำเหน็จตกทอด30 เท่าเนี่ยก็คือเป็นเงิน คูณด้วย30เป็นเงิน 1,200,000 นะครับ วันเราสามารถถอนบำเหน็จดำรงชีพและวันที่เราเสียชีวิตจริงๆเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะต้องเป็นบำเหน็จตกทอดลบด้วยบำเหน็จดำรงชีพที่รับไปแล้วนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราไปเสียชีวิตตอนอายุ80นะ บำเหน็จตกทอดเราจะได้ 1,200,000 แต่เราเบิกบำเหน็จดำรงชีพมาแล้ว 500,000 นะครับเราก็จะเหลือบำเหน็จตกทอดจริงๆอยู่ 700,000 บาท นะครับ เราวางแผนแบบนี้นะทีนี้เงิน 700,000 บาทนะกรณีที่เราไม่มีลูกไม่มีหลานคือไม่มีใครที่จะไปรับเลยเนี่ย เราก็ทำการ ไปกู้นะครับกู้ธนาคารมี MOU ก็ต้องไปเช็คต่อนะครับธนาคารเนี่ยเราสามารถเอาสิทธิ์ตรงนี้ไปกู้นะครับโดยธนาคารเนี่ยสามารถกู้ว่าเราจะจ่ายแต่ดอกก็ได้นะครับเมื่อเราเสียชีวิตเขาก็จะเอาเงินตัวนี้ไปนะครับหรือเราจะจ่ายลดต้นลดดอกก็ได้นะครับเวลาเราเสียชีวิตมันก็จะเหลือเงินบางส่วนไว้บ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ทีนี้ ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นวิธีที่จะทำให้เงินตัวนี้เกลี้ยงสนิทนะครับเกลี้ยงสนิทเลยประเด็นถัดมานะครับก็คือว่า ถ้ายังมีบำเหน็จตกทอดถ้าเหลือหมายถึงเหลือนะเราจะให้ใครได้บ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าโดยหลักการของบำเหน็จตกทอดนะครับคือ ถ้าเป็นผู้รับบำนาญเนี่ยก็คือบำนาญคูณด้วย30แต่ถ้าเกิดยังรับราชการอยู่นะครับก็จะเป็นเงินเดือนสุดท้ายคูณด้วยเวลาราชการนะครับตรงนี้ก็แตกต่างกันไปตอนนี้เราจะพูดเฉพาะกรณีเกษียณนะบำนาญนะ สมมุติว่าท่านนี้นะครับ เป็นข้าราชการนะครับ คนที่จะมีสิทธิ์นะครับก็คือพ่อแม่นะครับคู่สมรสนะครับที่ยังมีผลในปัจจุบันนะ แล้วก็ลูกนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะครับ คนอื่นๆนะไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์ แต่กรณีที่ ไม่มีคนเหล่านี้อยู่นะครับ ไม่มีคนเหล่านี้อยู่ นะครับ หลานก็ไม่ได้นะครับ ถ้าหลานเนี่ยจะต้องมีลูกนะครับ กรณีที่หลานจะได้หมายความว่าลูกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ พอผู้รับบำนาญตายนะครับ เงินก็จะตกไปที่ลูก แต่ว่ายังจัดการไม่แล้วเสร็จลูกดันตายก่อนนะครับ สิทธิ์เกิดแล้วก็จะ เกิดสิทธิ์ตัวนี้ก็จะกลายมาเป็นมรดกให้กับหลานนะครับ แต่กรณีนี้ นะครับที่ ข้าราชการยังอยู่แต่ว่า พ่อแม่คู่สมรสแล้วก็ลูกก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย เวลาเสียชีวิตมาเนี่ย จะ ไม่เกิดสิทธิ์นะครับ ดังนั้นเขาก็มีหนังสือตัวหนึ่งให้นะครับ เรียกว่าหนังสือ แสดงเจตนานะครับ เขาบอกว่ากรณีที่ไม่มีผู้รับทายาทแล้วเนี่ยข้าพเจ้า ขอแสดงเจตนาจะระบุให้ใครนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ระบุได้เป็น10 คนเลยนะครับ แล้วก็กำหนดสัดส่วน ตรงนี้แหละที่เราสามารถ จะกำหนดให้นะครับ พี่น้องก็ได้ เพื่อนสนิทหรือว่าใครก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะกำหนดให้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เราอาจจะไปอยู่บ้านพักคนชรา เราอาจจะอยากมอบให้การกุศลหรือว่าอยากจะทำอะไรนะครับ เราก็สามารถ หาผู้แทนแล้วก็เขียนไปให้เขานะครับ แล้วก็ฝ่ายเขาจัดการในส่วนนี้ได้นะครับ เพราะถ้า เรานะครับ ไม่ได้ทำเอาไว้ไม่มีทายาทนะครับ และก็ไม่มีหนังสือแสดงเจตนานะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่เกิดสิทธิ์นะครับ ไม่เกิดสิทธิ์ พอไม่เกิดสิทธิ์ปุ๊บก็จะไม่มีการเบิกเงินตัวนี้ออกมาใช้พูดง่ายๆคือก็จะไม่เป็นนะครับ ภาระงบประมาณนะครับ ก็คือเหมือนพูดง่ายๆคือช่วยรัฐประหยัดนั่นแหละครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่ากรณีนี้นะครับ ก็คือท่าน วางแผนแล้วนะครับบำเหน็จดำรงชีพเบิกหมดแล้ว เหลือบำเหน็จตกทอดก็เอาไปกู้ธนาคารแล้วนะครับ ใช้หมดแล้วทุกอย่างหมดแล้วหมดแล้วนะครับ อย่าลืมว่า ถ้าเงินหมดทุกส่วนแล้วเรายัง ไม่ตายเนี่ยท่านก็จะมีบำนาญอยู่ นะครับ บำนาญอยู่ส่วนหนึ่งที่ยังเหลือไว้อยู่ ซึ่งตรงนี้ คือผมก็ไม่รู้นะว่าบำนาญเท่าไหร่นะครับท่านลองไปคำนวณดู นะครับ แต่ในกรณีที่สมมุติว่าบำนาญมีแค่10,000นะครับ ถ้าบำนาญมีแค่ 10,000เนี่ยบำเหน็จตกทอด30 เท่าก็คือ 300,000นะครับ 300,000 แล้วบำเหน็จดำรงชีพก็คือ 150,000นะครับ ซึ่ง 150,000 จะเบิกได้ตอนเกษียณเนี่ยได้รอบเดียวหมดแล้วก็จบเลยนะครับ ไม่เหลืออะไรบำเหน็จตกทอดก็จะเหลือแค่ 150,000นะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายก่อนจากกันนะครับ ก็จะเห็นว่าแนวทางการใช้เงินของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนชอบเที่ยวเข้าวัดทำอะไรต่างๆนะครับ เอาแล้วแต่สะดวกเลยดังนั้นเราจะไม่ไปบอกว่าใครต้องทำอะไรนะครับ แต่รู้แต่ว่าเฮ้ยเราต้องวางแผนแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ